ที่เอาของไปขาย ไอ้ที่เอาของไปแจกร้านผมนะ
อะไร
โอ๊ยจะร้องไห้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูแจกหมดแน่ของร้านมึงไอ้เหี้ยนั่นแหละสัตว์ หลั่นควยเลย
ของต่างคนแล้วมัน
ไม่ไม่ไม่แล้วกูกูกินหมูนี่กูเข้าดีมาได้ไงเนี่ยกูแดกหมูด้วยเว้ย
คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
ของร้าน ที่เอามาขายนี่มันมีแต่ของกากๆนะ
โอ้มึงก็กากอยู่แล้วไง
ของตึงๆเจ้าของ
โอ้มึงก็กากไงไอ้เหี้ยกากเหมือนร้านมึงไงไอ้เหี้ย
ฟังก่อนนะขอจังหวะพูดก่อนได้เปล่าไม่มีเวลาให้พูดเลยอะ
มันก็มันก็กากมันมันก็กากเหมือนร้านมึงอะของมึงอะไอ้เหี้ยของร้านมึงอะ
ดูนะครับไอ้เหี้ยจนนะครับไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้นะครับควยทักหาลูกค้ากูไอ้สัตว์แล้วบอกกูขายของฟรีเหี้ย แล้วดูนะครับควยฟอร์มโนตนนะครับจะมายิงดิสกูนะครับควยแต่จอยโทเค็นไม่เข้านะครับไอ้เหี้ยกังจัดนะครับควยไอ้เหี้ย
Rock, rock, rock bottle on the track, boy.